วีปใดที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทวีปที่สงบสุขที่สุดในโลก ซึ่งทวีปสุดท้ายแทบจะไม่มีความขัดแย้งเลย เริ่มต้นคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่ายุโรปเป็นทวีปที่สงบสุขที่สุด แต่ความเป็นจริงนั้น ยุโรปยังมีความขัดแย้ง ระหว่างยูเครนและรัสเซีย ในด้านของทวีปเอเชีย ก็ยังคงมีความขัดแย้ง สงครามกลางเมือง ข้อพิพาทพรมแดน และการสู้รบระหว่างประเทศ เช่นอิหร่านและอิสราเอล ในฝั่งของทวีปแอฟริกา ยังคงมีสงครามกลางเมือง และความโกลาหลมากมาย ส่วนทวีปอเมริกาใต้ก็ไม่ถือว่าเป็นทวีปที่สงบสุข เนื่องจากมีกลุ่มผู้มีอำนาจ การค้ายาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายในภูมิภาคแห่งนี้ ในด้านของทวีปอเมริกาเหนือที่มีความสงบกว่าที่อื่นๆ แต่สิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนไป หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมามีอำนาจ ในด้านของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ถือว่าเป็นทวีปที่สงบสุขอย่างมาก แต่ที่นี่ยังมีปัญหากับสัตว์ท้องถิ่นที่นี่ ดังนั้นทวีปที่ไม่มีสงคราม และสงบสุขที่สุดในโลก นั่นคือทวีปแอนตาร์กติกา